สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้มาในหัวข้อที่เป็นประเด็นหลักเลย ที่เราบอกว่าหายป่วยหายป่วยนะครับ การฟื้นคืนสู่สุขภาวะนะ ภาพลักษณ์ที่มันเป็นรูปธรรมจับต้องได้มันคืออะไร อย่างที่ในการฟื้นคืนสู่สุขภาวะหรือ Recovery ซึ่งมีองค์ประกอบ 10 ประการเขาได้พูดไว้ในเรื่องของ Holistic หรือการฟื้นคืนแบบองค์รวมครอบคลุมทุกด้าน สิ่งที่ครอบคลุมทุกด้านนั่นแหละครับ วันนี้เราจะพูดถึงก็คือ 8 มิติของสุขภาวะนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างที่เราควรจะคำนึงถึงและให้ความสำคัญ เรื่องแรกเลยครับของ 8 มิติสู่สุขภาวะก็คือเรื่องของอารมณ์นะครับ อารมณ์นั้นก็คือการรับมือกับสิ่งที่เข้ามากระทบในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีที่น่าพึงพอใจนะครับ ในการบริหารอารมณ์ของเรานะครับ ซึ่งในปัจจุบันก็มีสื่อมากมายที่พูดถึง EQ หรือ Emotion Quotient นะครับ ก็คือการบริหารอารมณ์บริหารสุขภาวะทางด้านจิตใจนั่นเองนะครับ ข้อถัดไปลงลึกไปอีกก็คือด้านจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเนี่ยขยายความรู้สึกของจุดมุ่งหมายและความหมายของชีวิตนะครับ อาจจะเป็นด้านของศาสนา อาจจะเป็นด้านสิ่งที่เราเคารพศรัทธา อาจจะเป็นเรื่องของพลังชีวิตที่กระตุ้นให้เรา อยากจะลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อไปนะครับ อย่างเช่นพลังชีวิตจิตวิญญาณของบางคน คือการทำเพื่อผู้ดูแลเพื่อคนที่เขารักได้มีความสุข เพราะฉะนั้นการที่หายป่วยของเขามันจะเป็นของขวัญวิเศษที่มอบให้กับผู้ดูแลและคนที่เขารัก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อที่ 3 คือด้านสติปัญญา สติปัญญาการรู้คิด ตระหนักถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ ค้นหาวิธีในการขยายความรู้และทักษะ ก็การรู้คิดสติปัญญานะครับ ที่จะพัฒนาฝึกฝนตัวเอง ให้ก้าวไปสู่จุดหมายที่ตัวเองต้องการนะครับ แน่นอนเราพูดถึงฝั่งนามธรรมจิตใจมาแล้ว ข้อที่ 4 นะครับ ก็คือเรื่องของร่างกาย การฟื้นคืนสู่สุขภาวะนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย ที่จะต้องดูแลพื้นฐานของร่างกาย การเข้านอน การอาบน้ำ การดูแลร่างกาย เสื้อผ้านะครับ เพื่อที่เราจะกลับไปใช้ชีวิตประจำวันร่วมอยู่กับผู้อื่นได้ มีร่างกายแข็งแรงที่เพียงพอนะครับ คราวนี้จากร่างกายของตัวเองแล้ว มันก็ยังมีส่วนที่มาเกี่ยวกับสังคมภายนอกที่เกี่ยวข้องนะครับ นั่นก็คือพัฒนาความรู้สึกของการเชื่อมโยงมีส่วนร่วม แล้วก็พัฒนาระบบการสนับสนุน ถึงเรียนว่าการที่เราทำจิตอาสา การที่เราไปร่วมอยู่ในกิจกรรมการฟื้นคืนต่างๆ นั่นเป็นก้าวหนึ่งที่เราจะก้าวสู่การ พัฒนาแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในสังคมได้ นะครับ สังคมแล้วคราวนี้ก็มาถึงสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมเบื้องต้นก็คือสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเนี่ยครับ การที่เราลุกขึ้นมาทุกเช้าแล้วเราจัดเตียงจัดห้องเราสามารถที่จะดูแลข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆในบ้านได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ขยายผลไปถึงการมีสุขภาพที่ดีโดยมีสภาพแวดล้อม ที่ดึงดูดเป็นตัวกระตุ้นที่ส่งเสริมกัน ซึ่งสภาพแวดล้อมเนี่ย ผมเคยได้พูดไว้แล้วใน เข้าใจจิตเวชภาคหนึ่งนะครับ ลองไปหาดูได้ในหัวข้อ สภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมสามารถกระตุ้นให้เราเจ็บป่วยก็ได้ หรือส่งเสริมให้เราฟื้นคืนก็ได้ สภาพแวดล้อมนอกจากทางวัตถุแล้วยังหมายถึงบุคคลคนใกล้ชิด สภาพแวดล้อมการทำงาน เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่มากระทบแล้วเราแก้ไขไม่ได้แล้วมากระตุ้นให้เราเกิด อาการเนี่ยเราต้องถอยห่าง แต่ในทางกลับกันถ้าสิ่งไหนเราสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ ปรับจูนได้ เราก็ทำ นะครับ นั่นคือสิ่งแวดล้อม เสร็จแล้วขยับต่อไปก็คือ เรื่องของ การงานอาชีพ นะครับ ซึ่งสำหรับน้องๆวัยรุ่นอาจจะหมายถึงการเรียน กลับไปเรียนได้ คนที่เรียนจบแล้วสามารถกลับไปทำงานอาชีพได้ แต่อย่าลืมนะครับ ต้องเป็นอาชีพที่เหมาะสมกับ สภาวะ สุขภาวะของคุณในขณะนั้น เราอย่าไปเปรียบเทียบกับตอนก่อนป่วย แต่ว่าในขณะที่เราดีขึ้นแล้ว เราฟื้นคืนแล้ว ขณะปัจจุบันเนี่ยเราพร้อมจะทำอะไร เราทำตรงนั้นให้ดีที่สุด เรียนอะไรที่เหมาะกับเราในขณะนี้ งานอะไรที่เหมาะกับเราในขณะนี้ นะครับ ก็เลือกให้เหมาะสมกับสุขภาวะของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อ มีอาชีพการงานที่ดีแล้ว ก็สามารถจะกระทบต่อไปถึงการเงินที่ดี การดูแลบริหารจัดการการเงิน ความพอใจกับสถานะการเงิน ในปัจจุบัน และก็มีการเตรียมการสำหรับอนาคต นี่แหละครับคือทั้ง 8 มิติของสุขภาวะ ถ้าฟังไม่ทันผมจะเขียนรายละเอียดเป็นอักษรไว้ให้ด้านล่างของคลิปด้วย จะได้สามารถกลับมาย้อนทบทวนได้นะครับ แล้วก็สามารถจะใช้เป็นข้อกำหนด ในการวางเป้าหมายของเราในการฟื้นคืนสู่สุขภาวะไปด้วยกันทุกๆวัน ขอให้มีความสุขสดชื่นอยู่กับปัจจุบันขณะครับ สวัสดีครับ